แดงไม่หนาน้ำเงินไม่ลอย ปัก ปัก ถ้าชกนักมวยไทยก็ประเภทสามยกนะครับ อ่าเจ้าเพื่ออาชีพหวยห้าถุง จับ มารูปร่างดีครับสองพยัคฆ์ ขวาดาจี้ สองพยัคฆ์ เพชร เฮ้ยเพชร เพชร โอ้โหประเภทนักมวยไทยนี่ เก่งสามยกแน่ครับ จับ แล้วจับ แล้วจับ ปัก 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 แสงพยัคฆ์ เป็นมวยที่ตัวสุดท้ายเลยครับ ที่ได้ชกวันนี้ครับเพราะ มวยใหญ่ติดพะเยาหมดเลยครับ ติดพะเยาหมดเลยครับ เพชร เพชร โอ้ จับไอ้ยา อยากมาหาต่อครับ มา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 ปักปัก หมัดเต้าเข่าเล็ก ถีบ ปักดาจี้ อยากมาหาสองพยัคฆ์ สองพยัคฆ์ ถีบปักดาจี้ รวบจับ หน้าขวางหน้าครับ โอ้จับดาจี้ มา อันเพียงห้าพัน โอ้โห ไอ้จับพยัคฆ์ มา จับจับสองพยัคฆ์ เฮ้ย มาตอนนี้ ได้เคลื่อนไหวของแท้ครับดาจี้ มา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  ปัก ปักดาจี้อายาปักสองพยัคฆ์ โอ้โห ป้าเรายาแบบนี้ครับโอ้โห ปัก แดงเข้ากรุงเทพ รวบจับ เสียบสองพยัคฆ์สองพยัคฆ์ เอ๊ะ ป้า เก่งจริงไม่จริงครับ ออกไม่ออกเดี๋ยวรู้ เสียบสองพยัคฆ์สองพยัคฆ์ โอ้โห เทพจับ จับจับดาจี้สับสองพยัคฆ์ ขวางดาจี้ โอ้โห ป้า จับดากี้สองยักษ์แม่เลยครับ ระวัง เออจับดากี้ เสียดากี้ ล็อกล็อกตีสองพยัคฆ์ เออจ่าบทนะพี่ ขยับ มา โอ้โห เพชร เพชรจับดากี้ มาตีสองพยัคฆ์ เออ เสียดาไอ้ยา เจ็บเจ็บเพชร โอ้โหอยู่ที่ดากี้เท่านั้นเอง ว่าจะหมดไม่หมดครับ โอ้โหอาวุธนอกในแบบโชว์เลยครับจับจับ รวบจับตีดากี้พอพยัคฆ์ดากี้ โอ้โห มาจากจังหวัดตากครับ สองพยัคฆ์ ตากสองยักษ์จับดากี้ เอ๊ะจับ แม่ยังเหนียวจับดากี้ไอ้ยา จับดากี้จับ เอ๊ะจับโอ้เสียบโอ้เสียบไอ้ยา ไอ้ยา โอ้โห กราบพระรับศึกพร้อมกันครับ โอ้โห หมดจับพวกเรา โอ้ สดจะหมดเก๋าครับ เจอเก๋าเขย่าสดไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โหดากี้เพชรนาคา เอารับเจอจากเสียดมสองพันแล้วก็เสียพีห้าพัน โอ้โห เอาละเดี๋ยวสักสองไฟก็เข้าเมืองกรุง เอาละครับคู่ต่อไปนี้ อ่ะขออนุญาตครับ เดี๋ยวถ่ายได้แต่ ไม่ต้องไลฟ์ถ่ายได้แต่ไม่ต้องไลฟ์สด เออไอ้เบส มึงดูเขาต่อยบ้างไอ้เบส เดี๋ยวพี่ บอกมันหน่อยนะไอ้เบสมึง